เห็นสาหร่ายที่อยู่ตรงนี้ไหมคะ คืออิงตั้งใจเอาไว้ให้น้องปลาแทะกินนะ ก็คือปลูกใหม่ให้น้องเรื่อยๆ น้องมาแล้ว สงสัยจะหิวข้าว แต่ถ้าเราให้อาหารน้องอะน้องจะไม่สนใจเราเลย มันจะไม่ใช่ feel แบบมาใกล้ๆมาขออาหารแบบนี้แล้วนะทุกคน ถ้าเราให้อาหารน้องน้องจะเป็น feel แบบเฉยชา นิ่งเงียบ ไม่สนใจอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย มันจะมีเห็นตัวหัวสีขาวๆนี่ไหม เนี่ยตัวเนี้ย อยู่กับเรามาแบบเดือนกว่าๆแล้ว แล้วก็น่ารักมาก รู้ความสุด นั่นคือกองที่เราทำเอง แบบ <laughs> ก็ตลกนิดนึง ยังตกแต่งยังไม่สวยเท่าไหร่นะเห็นไหมส่วนออกซิเจนอิงก็จะแบบตั้งเวลา เปิดปิดทุกๆ10 วินาที น้องก็จะขึ้นมา มันค่อยไม่เปลืองไฟ มันค่อยไม่เปลืองแบตอะโอเค จะให้อาหารน้องละ ให้อาหารปลากันค่ะ มีปลาอยู่15ตัว เท่านี้ก็จะอิ่มไหมนะ น่าจะอิ่มอยู่หรอกเพราะอิ่มให้อาหารบ่อย กะว่าคนกินคนละแบบ2-3อัน 2-3เม็ด แต่เม็ดจมน้องไม่ค่อยกินนะ น้องกินแบบเม็ดลอย ดูสิกินอาหารอย่างแซ่บอย่างนัว ตัวเล็กก็กลัวกินไม่ทันเขา คือที่ไม่อยากให้เยอะเพราะว่าไม่อยากให้อาหารมันเหลือ ถ้าอาหารมันเหลือมันก็จะทำให้น้ำเน่าเร็วนะคะ แล้วดูอาหารไปติดกับสาหร่ายตั้งเยอะ แล้วดูน้องตัวนี้ เมื่อไหร่จะกินเนี่ย หรือกำลังเคี้ยว น่ารักใช่ไหมล่ะ มันกำลังเคี้ยวอาหารอย่างแซ่บ เนี่ยลุงหนวดของเราลุงหนวดกำลังเคี้ยวอาหารอยู่นะทุกคน แล้วก็จ้องอีกเม็ดหนึ่งไว้อยู่ กะจะกินต่อแหละ แต่เคี้ยวยังไม่หมดในปากอะไปละอร่อยเลย